ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ Fitness in Common
พอดแคสต์แชร์ความรู้เรื่องสุขภาพและประสบการณ์ดีๆของ2อดีตเทรนเนอร์อยู่กับเพร์ลค่ะ
อยู่กับเทนครับ
ใน episode วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องการวางโปรแกรมสำหรับการเพิ่มกล้ามเนื้อและสร้างความแข็งแรงของร่างกาย
เราจะมาทำความเข้าใจในการวางโปรแกรม วิธีการวางท่าหลักท่ารอง เล่นอันไหนก่อน เล่นอันไหนหลัง
จัดวางโปรแกรมยังไงให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดถ้ามีเวลาน้อยแค่2วันต่ออาทิตย์
และฟังให้จบนะครับ เพราะว่าพวกเราจะมาแชร์เทคนิคในการทำ superset และมาแชร์ Workout Split ของพวกเรา2คนครับ
ก็หลังจากที่เราคุยกันไปเรื่องว่าเล่นคลาสกับเล่นเองอันไหนดีกว่าข้อดีข้อเสียเนาะทุกคนก็คอมเมนต์ feedback กันมาเยอะมากบอกว่าเฮ้ยช่วยแชร์การวางโปรแกรมเองหน่อยได้ไหมคะเพราะว่าทางเราสองคนก็เป็นทีมเล่นเอง
<laughs> เป็นทีมเล่นเองใช่
ใช่ป่ะ ทีมเล่นเองเราก็เลย ทางบ้านหลายๆคนก็เลยผู้ฟังก็เลยแบบว่างั้นแชร์ให้หน่อยได้ไหมว่าเราวางโปรแกรมกันยังไง เล่นยังไงให้ได้ประสิทธิภาพ
วันนี้เราจะมาแชร์หมดเปลือก
หมดเปลือก
หมดก็คือหมดเปลือกเลย ถ้าเกิดใครฟังจนจบนะครับ จะได้ประโยชน์เยอะมากๆ
มากๆแล้วสำหรับคนที่แบบ เพิ่งเริ่มก็ข้ามได้ไปหลาย step มากเลยนะเพราะพวกเราใช้เวลาก็ไม่รู้กี่ปีนะกว่าจะมา figure out ว่าแบบควรจะวางโปรแกรมยังไงให้มันได้ประสิทธิภาพเนาะ
การวางโปรแกรมยังไง อะไรเป็นลำดับที่ดี
ใช่ไหมแล้ว
ท่าไหนก่อน ท่าไหนหลัง
พูดถึงเพอเล่นแบบ มั่วมาเยอะหลายปีอยู่นะจริงๆ
<laughs>
เนาะงั้นวัน
กว่าจะเข้าใจมันก็ยากนะ
ใช่ไหม งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
คำถามแรกก็คือ
วางโปรแกรมออกกำลังกายเนี่ยมันสำคัญยังไง
คือ การที่เรามีโปรแกรมที่ดี แบบ ไม่ใช่แค่เราเข้ามายิมเรารู้แล้วว่าเราต้องทำอะไร มันจะทำให้เราเห็นการพัฒนาของตัวเราเองด้วย ในเรื่องของ skill ที่เรากำลังยกอยู่ หรือว่ารูปร่างที่เราอยากจะ ทำให้มันดีขึ้น ถูกไหม ถ้าเราไม่มีโปรแกรมเราแค่เข้ามาออกกำลังกายให้มันแบบ เหนื่อยมากๆอ่ะ บางทีเราไม่สามารถจะ รู้ได้ว่า เราดีขึ้นตรงไหน เรายกได้หนักขึ้นไหม เราเล่นได้ดีขึ้นไหม กล้ามเนื้อเราพัฒนาไหม
เพราะว่าถ้าเราวางโปรแกรมมั่วๆหรือเราเข้ามาในยิมโดยที่เราไม่มีแผนเลยไม่มีโปรแกรมเลย มันก็พูดยากว่าเราจะได้ประสิทธิภาพ ได้ไหมเราจะพัฒนาตรงไหน ถ้าเราวางโปรแกรมมาโอเคเอาให้เหนื่อยเอาแค่ให้เหงื่อออกพอเราอาจจะไม่ได้เห็นผลชัดเจนในระยะยาวเท่าไหร่ การที่เราเหนื่อยไม่ได้หมายความว่าโปรแกรมนั้นมีประสิทธิภาพ
ที่จริงการวางโปรแกรมมันอาจจะไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ เพราะว่าการวางโปรแกรม basic หลักๆก็คือการเล่นท่าเดิมๆซ้ำๆ เป็นระยะเวลาประมาณ3เดือน จนกว่าเราจะเปลี่ยนท่า เพราะว่าเราต้อง ทำให้ร่างกายเราเก่งท่านั้นก่อน
ใช่
แบบทำให้ร่างกายเราจำแล้วก็ยกได้หนักมากขึ้น ทำให้กล้ามเนื้อพัฒนามากขึ้น
แล้วเราก็จะเห็นผลลัพธ์
ใช่
ใช่เห็นด้วยมากๆเลย ทีนี้ แล้ว ถ้าจะวางโปรแกรมให้มันมีประสิทธิภาพให้มันได้ผลลัพธ์ให้ผลลัพธ์อันเนี้ยได้ทั้งรูปร่างและ skill
อืม
ก็คือ ความสามารถต่างๆเนาะถ้าเราวางโปรแกรมได้ถูกต้องเราก็จะเห็นผลลัพธ์ในรูปร่างของเราที่ดีขึ้น แล้วถ้าเราฝึกท่าไหนวางโปรแกรมว่าโอเคอันนี้ เป้าหมายของเราคือการฝึกท่านี้ เราก็จะรู้สึกว่าเราเก่งขึ้นถ้าเราวางโปรแกรมได้ดีได้ถูกต้อง
อืมเพราะว่าเรามีแผนเนอะว่าแบบ
ใช่
เราจะฝึกท่านี้ทุกๆวันจันทร์ทุกๆวันพฤหัส แล้วเราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
อือหือ
3 4 5 เดือนก็ว่าไปก็คือการวางโปรแกรมที่จริงการวางโปรแกรมมันไม่ใช่แบบ ทุก session เข้ามาแล้วมันมั่วๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันไม่ใช่ขนาดนั้น
อืม ทีนี้ก่อนที่เราจะมาเล่าว่าแล้วจะวางโปรแกรมยังไงอะก่อนอื่นเลยเราอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจก่อนว่า แต่ละท่าแต่ละ element ขององค์ประกอบของการวางโปรแกรมอ่ะมันต้องมีอะไรบ้าง
อืม
ถูกไหมงั้นเรามาเริ่มกันที่ท่าหลักท่าหลัก
อืม
ท่าหลักกันก่อนว่ามันคืออะไร
อืมก็คือมันมี2 elements นะมันจะมีท่าหลัก แล้วก็ท่ารอง
อืม
ท่าหลักก็จะเป็นท่าที่ถ้าเรายึดจาก กีฬา powerlifting ก็ได้ก็จะมี bench press squat deadlift เป็น3ท่าหลักๆทำไมต้องเป็น3ท่าหลักๆเพราะว่ามันเป็นท่าที่ใช้1ใช้บาร์เบล บาร์เบลเนี่ยมันทำให้เราสามารถโหลดน้ำหนักได้เยอะ แต่ถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะครับบาร์เบลก็จะเป็นแท่งน้ำหนักที่อยู่ในยิมครับ น้ำหนักประมาณ20กิโลเป็น standard แค่บาร์เปล่านะ20กิโล ซึ่งถ้าข้อดีของการใช้บาร์เบลก็คือทุกครั้งที่เราเข้ามาในยิมอะเราสามารถเพิ่มน้ำหนักได้เกือบๆทุกสัปดาห์เลย เราจะเห็นการพัฒนาของเราในท่าท่านั้นได้ทุกสัปดาห์ซึ่งมันเป็นการพัฒนาที่ชัดเจนว่าเราแข็งแรงขึ้นเรายกได้หนักมากขึ้นแล้วมันก็เป็น3ท่า3 skill ที่ แทนคิดว่าทุกคนสามารถเก่งได้แล้วก็ เวลาฝึกแล้วมันเห็นผลชัดเจน
อือหือ
อืม
ท่าหลักคือเป็นท่าที่เรียกได้ว่าเป็น full body เลยไหม bench press squat แล้วก็ deadlift เนี่ย
ใช่ส่วนใหญ่ท่าหลักก็จะเป็นท่าที่เป็น compound movement อันนี้ไว้เดี๋ยว ค่อยอธิบาย
อธิบาย
ก็คือเป็นท่าที่ใช้ข้อต่อแล้วก็ใช้กล้ามเนื้อหลายๆกล้ามเนื้อหลายๆมัด ในการ ผลักน้ำหนักนั้น
อือหืออือหือ
อย่าง squat เงี้ยมันใช้กล้ามเนื้อเกือบทุกส่วนของร่างกายเลยนะแบบบางคนจะคิดว่า squat ใช้แค่ขาแต่ที่จริงมันใช้ทั้ง core body ใช้
แกนกลางเนาะ
แกนกลางลำตัว
อืมอืม
ใช่
ใช่ใช่ก็คือท่าหลักเนี่ยอยากจะเน้นเพราะว่าค่อนข้างสำคัญ
อืม
ในการวางไว้ในโปรแกรม
อืม
ถูกไหม แล้วท่ารองคืออะไร
ท่ารอง ท่ารองก็จะเป็นท่าที่ใช้สนับสนุนท่าหลักของพวกเรา ก็จะเป็นท่าที่พวกเราเห็นกันได้ที่คนจะทำกันทั่วไป อย่างเช่น ถ้าเราอยากเก่งท่า squat มากขึ้น เราก็จะมีท่ารองที่เราเล่นเพื่อที่จะทำให้เราแข็งแรงในท่าหลัก ก็คืออาจจะเป็น lunge เป็น split squat หรือ leg extension ก็ได้ท่าที่นั่งบน machine แล้วก็เตะๆที่เล่นกล้ามเนื้อขาหน้า
คือท่ารองคือเป็นท่าที่ช่วยมาเสริมท่าหลักให้เก่งขึ้น
ใช่
อย่างเช่นเราเล่น squat อย่างนี้ แล้วเรา นั่งลงไปเราใช้แกนกลาง เราใช้หน้าขาหลังขา คือเรียกได้ว่าใช้ทุกส่วนอะ
อืม
แล้วท่ารองท่าไหนที่สามารถมาเสริมมา support ให้เราเก่ง squat ได้มากขึ้น
นั่นก็คือท่ารองทั้งหมด
ท่ารอง อย่างเช่นเวลาเราเล่น leg extension เนาะ ก็คือเรานั่งกับเครื่อง leg extension ในยิม เกือบทุกยิมน่าจะมีเครื่องมือนี้อยู่แล้ว แล้วเราดันขาเตะขาไปด้านหน้า อันนี้จะได้กล้ามเนื้อขาหน้าหรือที่เราเรียกว่า
ขาหน้าใช่
quad เนาะ เพราะว่า
ใช่
quad ก็จะเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่สำคัญสำหรับการเล่นท่า squat เพราะฉะนั้นการเล่นท่าหลักและท่ารองควบคู่ไปด้วยกันอะเป็นเรื่องที่ดี
ใช่ ก็ท่ารองบางทีมันอาจจะไม่ได้ส่งผล โดยตรงทำให้ squat เราดีขึ้น แต่การอย่างเล่น leg extension หรือการเล่นแกนกลางลำตัวอย่างเงี้ย มันทำให้กล้ามเนื้อส่วนนั้นเราแข็งแรงมากขึ้น
อือหือ
แล้วเวลาเรากลับไปเล่นท่าหลักอ่ะเราเล่นได้ดีขึ้น เพราะว่ากล้ามเนื้อแต่ละส่วนอ่ะมันทำงานได้ดีขึ้น ประมาณนั้น
พอทุกอย่างมันแข็งแรง
ใช่
ก็เลยไปด้วยกันได้ดีขึ้นประมาณนั้นเนาะ
ใช่ อ่ะอย่างท่า deadlift อย่างเงี้ยเราใช้ ก้นใช้ hamstring
ใช้ hamstring
แล้วก็ใช้ core body เหมือนกัน
อือหือใช้หลังด้วยนะ
ดังนั้น ใช้หลัง
อืม
grip ด้วย grip
ก็เรียกว่าเกือบหมด
แบบ grip ก็คือความแข็งแรงในการกำ
อืม อืม
ความแข็งแรงของ การบีบของเราอะ ก็คือเวลา
อือหือ
deadlift มันต้องยกน้ำหนักหนักเนาะ ดังนั้นการไปเล่นท่ารองที่แบบทำให้เรา grip ได้ดีขึ้น เช่นอาจจะไปเล่น dead hang dead hang ก็คือการโหนบาร์เฉยๆถ้าใครนึกไม่ออกก็คือขึ้นไปที่บาร์
คือจับบาร์
แล้วก็โหนตัวเปล่า
เหมือนเราจะพูลอัพแต่ว่าเราไม่ทำอะไรเราก็คือ hang ไว้อย่างนั้นโหนไว้เฉยๆแล้วก็ฝึกความแข็งแรงของการกำมือเนาะ
ใช่ ใช่อันนั้นก็ส่งผลให้เราเล่นท่า deadlift ได้หนักขึ้นได้เช่นกัน
อือหืออือหือเห็นด้วย
หรือการเล่น plank ก็ทำให้เรา
อืม
deadlift ได้ดีขึ้นเหมือนกัน
เพราะว่าเราฝึกแกนกลาง
แกนกลางลำตัว
อืม หรือว่าเล่น hamstring curl ได้ไหม
ก็ส่งผล อาจจะอ้อมๆ โดยการทำให้กล้ามเนื้อ hamstring เรามีขนาดที่ใหญ่ขึ้น การที่มีกล้ามเนื้อขนาดที่ใหญ่ขึ้น มันก็มีโอกาสที่จะเพิ่มความแข็งแรงได้ดีขึ้น
เอาเป็นว่าก็คือท่าที่เราพวกเราเพิ่งพูดมาเนี้ยก็คือเป็นท่ารองที่อาจจะช่วยเสริม
ท่าหลัก
deadlift
ใช่
อืม
นั้นอีกทีนะครับท่าหลักถ้าใครจำไม่ได้
ก็มี
squat
bench press
bench press deadlift
deadlift
แต่ก็ไม่จำเป็นต้องเล่นทุกท่าก็ได้นะเราก็เลือกว่าเราชอบท่าไหนเราอยากเก่งท่าไหน
อืม อืม
อ่ะอย่างเทนตอนนี้เนี่ยเทนเล่นแค่ squat กับ deadlift
deadlift อืม
ไม่ได้เล่น bench press เพราะส่วนตัวรู้สึกว่ามันเจ็บไหล่นิดนึง มันเป็นท่าที่ค่อนข้างฝืนไหล่สำหรับบางคน
อ่าฮะ อือหืออือหือ
อย่างผู้หญิงอย่างเงี้ยก็ไม่จำเป็นต้องเล่นท่า bench press
เพราะ
เพราะว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่ได้มีเป้าหมายที่อยากจะแบบช่วงบนแข็งแรง ส่วนใหญ่จะมีเป้าหมายที่แบบอยากก้นใหญ่อยากจะช่วงล่างแข็งแรงมากกว่า
อือหืออือหือ
แล้วก็บางคนก็กลัวช่วงบนใหญ่ใช่ไหมก็ไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้ก็แบบ เอาท่าหลักเป็น squat กับ deadlift
หรือถ้าอยากเล่นจริงๆอาจจะใช้ดัมเบลก็พอ
ใช่ใช่
เพราะว่าล่าสุดเพร์ลเล่นเพร์ลก็ดัมเบลไม่ได้หนักมากอืมคือมันก็จะได้ส่วนเนี้ยเนาะกระชับอะไรอย่างเงี้ยแต่คือถ้าเป้าหมายเราไม่ได้แบบเน้นตรงนั้นก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นส่วนตัวเราก็เล่นแค่ squat กับ deadlift เหมือนกัน
อืม
อืมเพราะว่าสองท่าหลักเนี่ยก็เป็นท่าหลักที่ มันค่อนข้าง เยอะอยู่แล้วอ่ะมันทำให้เราแข็งแรงได้เยอะระดับหนึ่งอยู่แล้วอืม deadlift กับ
อืม
squat เนี่ย
อืม
อืม ตัวเก่งเลย
อืมเราชอบมาก deadlift กับ squat
อืม นั่นแหละ แล้วคราวนี้ มาทำความเข้าใจของเรื่อง
compound กับ ท่า isolation
อืม
ต่างกันยังไง คือตะกี้เราอธิบายไปแล้วเนาะว่าท่าหลักอ่ะจะเป็นท่าส่วนใหญ่ที่ใช้กล้ามเนื้อหลายๆมัด ก็คือ compound movement compound movement ก็คือท่าที่ใช้กล้ามเนื้อหรือข้อต่อ ที่มากกว่า2ข้อต่อขึ้นไปหรือใช้กล้ามเนื้อหลายมัด อ่ะลองยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเล่น bicep curl ก็คือแค่ยืนอยู่เฉยๆแล้วก็ จับดัมเบลแล้วก็ ดึงขึ้นมาเพื่อจะเล่นหน้าแขน อย่างเงี้ยกี่ข้อต่อ
หนึ่ง
หนึ่งข้อต่อกล้ามเนื้อมัดเดียวก็คือ bicep
bicep
ใช่หรือว่า lateral raise ที่แบบ เล่นไหล่อ่ะเหมือนบินบินอ่ะ <laughs> จับมือจับดัมเบลแล้วก็
อือหือ อือหือ หรือ front raise นะอือหือ
ยกออกไปข้างๆก็คือเป็นกล้ามเนื้อมัดเดียวเป็น
อือหือ
หัวไหล่
อือหือใช้ข้อต่อเดียว
แต่ถ้า ใช่ใช้ข้อต่อเดียวอ่ะแต่ถ้าเป็น split squat ที่แบบเอาขาพาด มานั่ง แล้วก็ squat ขาเดียวหรือว่าท่า lunge อย่างเงี้ย มันใช้หลายข้อต่อ
อืม
ใช้หลายมัดกล้ามเนื้อ
พอแค่เรา step ออกไปก็คือมีข้อต่อหนึ่งสองละอ่า
ใช้สะโพกใช้เข่า
อ่า อันนี้ก็คือ มากกว่าหนึ่งข้อต่อ
ใช่
เนาะ
ก็คือ compound movement
อือหืออย่างนี้ถ้าเราทำ squat มันก็หลายข้อต่อนะ
ใช่
อืมมันจะโพกเข่า
อืม
ข้อเท้านับไหม
ข้อเท้าได้
อืมอืม ก็เอาเป็นว่าอะไรที่มันแบบมากกว่าหนึ่งข้อต่อก็คือเป็น
อืม
compound หมดเลย
โดยเฉพาะมือใหม่เงี้ยการเล่น compound movement น่ะดีมากๆเพราะว่ามันจะสอนให้เราใช้กล้ามเนื้อหลายๆมัดพร้อมกัน คือนอกจากจะทำให้เราแข็งแรงเร็วขึ้นด้วยแล้วมันจะทำให้เราเห็นการพัฒนาที่เร็วขึ้น เพราะว่าเพร์ลน่าจะนึกออกนะเวลาเราเล่น squat 1เซตหรือเล่น deadlift 1เซตเนี่ย มันเหนื่อยนะ
มันเหนื่อยเพราะว่าจริงๆมันใช้ ระบบประสาทมันใช้กล้ามเนื้อหลายหลายมัดด้วยอะแล้วคือมันไม่ใช่แค่การออกแรงนะคือเราต้องคิดด้วยนะว่าเป็นไหมเวลาก่อนออกกำลังกายเราจะแบบว่า mind to
ใช่ใช่
muscle connection อะ
ใช่
คำนี้ได้ยินมาหลายรอบมากแล้วคือมันจริงนะเพราะเราก็ต้องคิดว่าเฮ้ยต้องเกร็งท้องหายใจให้ถูกต้องนะวางก้นลงไปหลังห้ามงอคือมันมี การคิดหลาย step อะ
ใช่
แล้วกล้ามเนื้อก็ใช้การทำงานหลาย step เช่นกันซึ่งการฝึก compound สำคัญมาก
ใช่มันจะทำให้
อืม
heart rate เราสูงขึ้นมาก
แล้วเราก็ได้ฝึกกล้ามเนื้อหลายหลายมัดในเวลาเดียวกัน
ๆกล้ามเนื้อหัวใจด้วย
<laughs> ใช่ใช่ใช่แต่ว่าเราเล่น isolation จริงๆก็สำคัญ
ใช่แต่ว่าหลักๆสำหรับคนส่วนใหญ่แล้วอะ
อืม
อยากจะให้โฟกัสไปที่ compound movement มากกว่า
โอเค
เพราะว่ามันจะเห็นผลเร็วกว่าประหยัดเวลากว่า แล้วก็แข็งแรงขึ้นเร็วกว่าเยอะ
อือหือ
บางคนแบบชอบไปโฟกัสที่ isolation movement ไงแบบอยากจะ
อยากจะเล่นแค่ bicep
เล่นแค่ bicep อยากจะเล่นแค่หัวไหล่อยากจะเล่นแค่ก้นก็เล่นอยู่มัดเดียวอย่างนั้นอะ
แต่ถ้าเราเล่นแค่กล้ามเนื้ออยู่มัดเดียวอ่ะ มันไม่ดียังไง
คือ isolation อะมันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะก็คือการเล่นข้อต่อข้อต่อเดียวหรือการเล่นกล้ามเนื้อมัดเดียวอะแต่ว่ามันจะแข็งแรงขึ้นยากเพราะว่าถ้าเราเล่น compound movement ใช่ไหมเรายกท่าหนึ่งมันใช้กล้ามเนื้อหลายมัดมาช่วยในการยกนั่นหมายความว่าเราสามารถใช้น้ำหนักได้เยอะขึ้น การใช้น้ำหนักที่ได้เยอะขึ้นก็หมายความว่าเราสามารถทำให้กล้ามเนื้อฉีกขาด หรือพัฒนาได้เร็วขึ้นถ้าเทียบกับยก isolation มันใช้ได้ไม่กี่โลเองอาจจะแบบ2โล3โล อะไรประมาณนี้
อือหือ อาจจะไปสุดได้แค่ระดับหนึ่งอืม
ไม่เยอะ ใช่
อืมแต่การ isolation ดีด้วยไหมมีความสำคัญด้วยไหม
ก็ดีอ่ะอย่างเพร์ลเงี้ยถ้าเพร์ลมีเป้าหมายที่จะแบบอยากจะสร้างก้นใช่ไหม
อืม
เราก็ต้องเล่นท่า compound movement ที่แบบ ช่วยสร้างก้น แล้วก็ไปจบด้วยท่า isolation ที่แบบเน้นก้นอีกทีหนึ่ง
อ่ะฮะ
ยกตัวอย่างได้ไหม
อย่างเช่นท่า kickback cable kickback ที่ทุกคน
ผู้หญิง
ผู้หญิงหลายคนน่าจะเคย
ชอบเล่นกัน
น่าจะเคยเล่นหรือเห็นใน TikTok อยู่แล้วถ้าแบบใครที่เป็นสายปั้นก้นเนาะคือท่า kickback เนี่ยเรียกว่าเป็นท่า isolation เพราะว่าเป็นข้อต่อเดียว
อืม
แล้วเราเกร็งแค่กล้ามเนื้อตรงก้น ด้านข้างนิดหนึ่งคือไม่ใช่มัดใหญ่ด้วยเป็นมัดตรงเนี้ยแค่นิดเดียว
อืม
แต่ว่ามันเกร็งเรียกได้ว่า isolation เราจะพูดว่าเกร็งก็ได้เหมือนเราใช้แค่มัดตรงนั้นมัดเดียวแต่ว่าเราต้องเล่นอันนั้นทำไมเพราะว่า ถ้าเราเล่น isolation ด้วยอ่ะมันจะช่วยไปเสริมท่า compound นะในความคิดเพิ่ม
ใช่
อืม
มันก็เสริมให้ compound เราแข็งแรงขึ้นด้วย แล้วก็ถ้าเรามีเป้าหมายที่อยากจะแบบอยากจะให้กล้ามเนื้อเราตรงนั้นอ่ะมันมี shape มากขึ้น หรือว่ามีไซส์ที่ใหญ่ขึ้น ถ้า isolation ก็ดี
อืมอย่างบางทีเราทำท่า squat หรือ deadlift แล้วเราติด อาจจะเป็นเพราะว่า hip flexor เราไม่ยืดหยุ่นไม่แข็งแรง หรือว่ากล้ามเนื้อ glute medius หรือว่าตรงกล้ามก้นด้านข้างของเราอ่ะไม่แข็งแรงการเล่น
อืม
isolation มันช่วย
ก็ช่วยแก้ไขจุดอ่อนของเราได้
อืม ใช่ มันอันนี้ถูกต้องมากเลยแก้ไขจุดอ่อน
อืม
ได้ดีขึ้นสมมุติว่าถ้าเราเล่น compound ตรงไหนแล้วเรารู้สึกว่ามันมีอะไรติด เราไปเน้นท่า isolation ท่าไหนที่มันจะช่วยให้เราพัฒนาได้ดีขึ้น
ใช่ แต่ไม่อยากให้ทุกคนเข้ามายิมแล้วแบบอ๋อจะเล่นก้นก็เลยไปเน้นก้นเลยตั้งแต่เริ่มไม่เราต้องมี
อืม
plan อย่างที่บอกมี plan ว่าเราจะมาเล่นท่าหลักก่อน
เราค่อยไปเน้นตอนไหนตอนจบ
ไปเน้นท่ารอง แล้วก็ไปเน้น
อ่า
isolation จนจบ
ใช่ใช่ใช่
อืม
โอเค
อันนี้ก็คือเรื่องของ compound กับ
แล้วก็ isolation เนาะ
isolation นะครับ
อืม แล้วเรามาต่อด้วย bilateral แล้วก็ unilateral คืออยากให้ทุกคนทำความเข้าใจทุกอย่างก่อนเนาะ
อืม
ก่อนที่เราจะแบบเริ่มมาจัดโปรแกรม เพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ย
ใช่
เราก็จะไม่รู้ว่าเอาแล้วเราจะมาเริ่มทำไมเราต้องเล่น deadlift
อืมทำไมเราต้องเล่นท่านี้
ทำไมเราต้องเล่น squat แล้วจะเล่นแค่แบบ hamstring curl leg extension อย่างเงี้ยเฉยๆไม่ได้หรอ
อืม
อืม
ใช่ เรามาปูพื้นฐานกันก่อน
เนาะอืม
นะ ต่อไปก็เป็น concept ที่ค่อนข้าง advanced นิดหนึ่งก็คือการเล่นสองข้าง หรือการเล่นข้างเดียว
อืม เล่นทำไม
คือส่วนใหญ่อะเราจะเล่นท่าสองข้างเนอะเช่น เวลาเราเล่น squat เราก็ยืนสองขา เวลาเราเล่น deadlift เราก็ยืนสองขา เวลาเราเล่น bench press เราก็ใช้สองแขน
จะใช้สองแขน shoulder press
เวลาเราดึงข้อเราก็ใช้สองแขน ก็เกือบทุกอย่างเลยนะที่เราใช้สองแขนสองขา
อืม แต่ในความคิดเพอทุกโปรแกรมควรจะมี unilateral อยู่ในนั้น เพราะมนุษย์ทุกคนมี imbalance ก็คือร่างกายของเราอ่ะมันไม่ได้
เท่ากัน
เขาเรียกเท่ากันใช่ปะคือคนเราเกิดมาคือแบบยืนอะถ้าเราไปวัดอย่างเงี้ยก็จะมีขาไหนขาหนึ่งอะอาจจะแบบ
แข็งแรงกว่า
แข็งแรงกว่า
ขาหนึ่งอ่อนกว่า
อย่างถ้าเราถนัดขวาแขนข้างขวาเราก็จะแข็งแรงกว่าขาข้างซ้ายขาข้างขวาเราก็จะแข็งแรงกว่าเพราะเราใช้ข้างขวาอยู่ตลอดเวลาเราเขียนมือข้างขวา
อืม ใช่
เราตีแบตข้างขวาเราตบแฟนเราข้างขวา
<laughs>
<laughs> อะไรอย่างนั้นเนาะเราก็จะแข็งแรงข้างนี้มากกว่าฉะนั้นการที่เรา
อืม
train unilateral ก็คือการใช้
ข้างเดียว
ข้างเดียวไม่ว่าจะขาข้างเดียวหรือแขนข้างเดียวเนี่ยมันจะช่วยฝึกความแข็งแรงแล้วก็ฝึก balance ของร่างกายอืม
ได้ดีมากใช่เราชอบมาก ๆ เลยนะ ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเล่นแบบ
อืม
bilateral ก่อน ก็คือเล่นสองขาก่อน เช่นท่า squat หลังจากนั้นอ่ะก็ ไปเล่นท่าที่เป็นขาเดียว
อืม
เช่น lunges ที่แบบเทรนเนอร์ชอบให้ทำกันอะ นั่นก็เป็นท่าขาเดียวนะหรือ split squat ก็เป็นท่าขาเดียว
อืม อืม
ซึ่งถ้าใครเลยเคยลองเล่นท่าขาเดียวจะรู้ว่า อีกวันหนึ่งอะมันถึงแม้น้ำหนักมันจะไม่เยอะนะแต่จะปวดมาก
มันจะร้าวเลยอะ
มันจะร้าวมากๆเพราะว่ามันใช้
อืม
balance เยอะมันใช้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเยอะ แล้วการเล่นขาเดียวอ่ะมัน
โหลดน้ำหนักได้ไม่เยอะ
บังคับ โหลดน้ำหนักได้ไม่เยอะเป็นข้อดีนะแต่ว่ามันบังคับให้เราใช้กล้ามเนื้อเยอะ อืม
อืมอืมแล้วมันสำคัญไหมว่าเราต้องเริ่มขาไหนแขนข้างไหนก่อน
อืมเป็นคำถามที่ดีนะ ที่จริงกฎหลักๆง่ายๆก็คือถ้าเกิดเรา ไม่แข็งแรงข้างไหน ข้างที่เราไม่ถนัดอ่ะก็ให้เริ่มข้างนั้นก่อนเช่นแล้วถ้าเราถนัดขวา
แนะนำ
ก็ให้เริ่มเล่นท่านั้นข้างซ้ายก่อน
อืม
เช่นถ้าเล่น shoulder press แขนเดียว ถ้าเราไม่ถนัดซ้ายก็เล่นแขนซ้ายก่อนเพราะว่าเรายังมีแรงอยู่เรายังไม่เหนื่อย
อืม
แล้วก็ค่อยไปเล่นขวา
อันนี้เราเคยเป็นนะแบบว่าเราเล่น shoulder press ใช่ปะแล้ว เราเริ่มแขนขวาก่อนอันนี้สังเกตตัวเองแล้วไปขาแขนซ้ายยกไม่ขึ้น
ใช่
เพราะว่าไม่รู้ตัวนะเฮ้ยข้างขวาเราแข็งแรงกว่าข้างซ้ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เยอะมาก
เออคือบางทีแบบเฮ้ยเรายกข้างขวาได้แบบ20ข้างซ้าย ยกไม่ขึ้น
ๆอืม
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่พอชอบทำก็คือเราจะเริ่มข้างซ้ายก่อนเพราะเราถนัดขวา ไม่ว่าจะท่าอะไรก็ตามที่เป็น unilateral
ถ้า split squat ก็เหมือนกัน ถ้าเราถนัดขวาก็เริ่มขาซ้ายก่อน
อืม
จัดขาซ้ายก่อนเลย
อืมอืมอืม
<laughs> แล้วพอขาซ้ายอ่ะถ้าเล่นได้8ทีหมดแรง แล้วลองมาเล่นขาขวา8ทียังเหมือนเหลือแรงเลยก็ไม่เป็นไร
อืม
ให้ขาซ้ายมัน catch up
ใช่ให้มัน balance กันให้มันแข็งแรงเออพยายามให้มัน
พยายามให้มัน balance
balance
มันอาจจะไม่ balance ได้ง่ายๆหรอกเพราะมนุษย์โดยพื้นฐานแล้วเป็นสัตว์ที่ซ้ายขวาไม่เท่ากันอย่าคิดมาก
เรื่องปกติ
<laughs> มันไม่เท่ากันอยู่แล้วถึงแม้จะพยายามมากแค่ไหนให้มันเท่ากันมันก็ไม่เท่ากัน
อืม
แต่มันก็จะน้อยลง
แต่มันก็ดีกว่าเออมันก็ดีกว่าที่
ดีกว่าไม่ train เลยใช่
ไม่ฝึกเลย
และการที่ทำให้ซ้ายขวาเท่ากันอ่ะมันก็ช่วยลดอาการบาดเจ็บได้ด้วยเวลาเราไปเล่นท่าหลัก อืมมันก็เป็นจุดอ่อนของร่างกายแล้วเนาะ
อือหืออือหือ
อืม
โอเค
ก็นั่นแหละถ้าใครเล่น สองขามาตลอดก็ลอง เล่นทีละข้างดูแล้วเราจะรู้ว่าเออ ร่างกายของเราข้างหนึ่งมันอ่อนกว่าอีกข้างหนึ่งเยอะมาก
อืมเสริมเข้าไปเนาะ
ใช่
อืมทีนี้เราเข้าใจมาระดับหนึ่งแล้วนะแบบว่าท่าหลักท่ารอง
ท่าหลักท่ารอง
compound isolation แล้วก็การเล่น unilateral แล้วก็ bilateral เนาะ
อือฮึ
อืมแล้วคำถามสำคัญเลยของวันนี้ก็คือแล้วเราจะเริ่ม วางโปรแกรมยังไงเมื่อเราเข้าใจท่าออกกำลังกายแต่ละท่าแล้ว
อืม
เราจะเรียงลำดับ การออกกำลังกายยังไงดี
อืม
ในโปรแกรมนั้นๆ อันนี้เราพูดถึงการวางโปรแกรมง่ายๆก่อนในหนึ่งครั้งในหนึ่ง session เนี่ย
ในหนึ่ง session
เราจะเริ่มที่อะไร
ก็คืออ่ะเราเดินเข้ามายิมเลยเราจะเริ่มท่าอะไรก่อน แล้วเราจะต่อด้วยท่าอะไรแล้วเราจะจบด้วยท่าอะไร
แล้วเราจะจบด้วยท่าอะไร <laughs> โอเค
คือกฎหลักๆเลยนะ
มา
เวลาเราเข้ามาที่ฟิตเนสเข้ามาที่ยิมอะ ให้เราเลือกท่าที่เป็นท่าหลักก่อน หรือท่าที่เป็นท่า compound movement ก่อน ท่าที่ใช้หลายกล้ามเนื้อ ใช้หลายข้อต่อ เพราะอะไร เพราะว่าเรายังมีแรงเหลืออยู่ เรายังไม่ได้เหนื่อย เรายังไม่ได้ล้า เราต้องการออกแรงให้มากที่สุด หรือเลือกท่าที่เป็นท่าที่เราอยากจะเก่งท่านั้นให้ฝึกท่านั้นก่อน ซึ่งสำหรับคนส่วนใหญ่ที่เข้าฟิตเนสแล้วอ่ะมันจะมีไม่กี่ท่า ก็อย่างที่บอกผู้ชายผู้หญิง deadlift squat bench press ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็น squat อย่างเทนเทนก็ชอบ deadlift ก่อนเทนเปิดวันนั้นก่อนเลยด้วยท่า deadlift
อือหือ
อ่ะอย่างเพร์ลอย่างเงี้ยเพร์ลเข้ามาฟิตเนสเลยวันนี้เล่นขาเปิดด้วยท่าอะไร
เราก็ deadlift เหมือนกัน deadlift ไม่ก็ squat อืมอืม
deadlift เหมือนกันไม่ก็ squat เหมือนกัน
ใช่แล้วเราจะไม่ทำในวันเดียวกันนะ
อ่าใช่ไม่ทำวันเดียวกัน
อืมใช่
ส่วนใหญ่วันนั้นอ่ะ
เราจะเลือกท่าหลักแค่หนึ่งท่า
จะทำ ใช่ได้แค่ท่าเดียว ถ้าไปเล่นสองท่ามันก็หนักไปนิดนึงตาย
ตาย
<laughs> เพราะว่าท่าหลักเป็นท่าที่ค่อนข้างหนัก แล้วก็ส่วนใหญ่ท่าหลักแล้วเนี่ยถ้าสังเกต เราจะใช้บาร์เบลเป็นเครื่องมือในการทำที่ทำให้เราแข็งแรงขึ้น
อืม
อืม
อืมนั่นแหละก็คือ step แรก
อืม
เป็นท่าหลัก
ใช่
อืม นับ warm up ไหม warm up ก่อน
เอา warm up ก่อน เอ้ยโอเคลืมอันนี้ <laughs> เข้ามาฟิตเนสนะครับ warm up ให้ดีก่อนแล้วค่อยไปท่าหลัก <laughs> ยืดอะไรให้เรียบร้อยนะ
เนาะเนาะ เนาะป้องกันการบาดเจ็บอืม
อืม
แล้วเราก็ไปต่อด้วยจบท่าหลักแล้ว
ถ้า ท่าหลักก็แล้วแต่เนาะแบบสามสี่ห้าเซตอะไรก็ว่าไป
อืม
ฝึกจนจบแล้วเราก็ไปท่ารองต่อ
อืม
อืม
ท่ารอง อะไรบ้างอะไรก็ได้เนาะ ที่ช่วยเสริมท่าหลักวันนั้น
อืม
ถูกไหม
หรือเป็นท่าที่ไม่ใช้ ไม่ได้หนักเท่าท่าหลักอ่ะ
อืมอืม
ก็คือท่าที่ไม่ได้ใช้บาร์เบลส่วนใหญ่ อืมอย่างเช่นใช้ดัมเบล
อืมไม่ว่าจะเป็น
machine bodyweight
split squat lunge เนาะ lunges แล้วก็
อืม อืม ท่าที่เล่นกะ
อะไร step up
คะ เล่นแกนกลางลำตัวก็เป็นถือว่าเป็นท่ารอง
อืม
อืม
อะไรก็ได้ที่เสริม
ใช่ ถ้าเป็นท่าหลังก็อาจจะเป็น
อืม
dumbbell row หรือเป็น cable row
อืมอืม
หรือถ้าเป็นแบบ ช่วงบนอาจจะเป็นดันพื้นวิดพื้นก็ได้ดึงข้อ อะไรประมาณนี้
อืม แล้วสุดท้ายก็คือจบด้วย isolation
ใช่ก็เป็นถ้าเราอยากจะเน้นกล้ามเนื้อตรงไหนให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึงให้มันดูดีขึ้นนิดนึง
แข็ง อืม
หรือว่าถ้ามันเป็นจุดด้อยมากๆก็เราก็ไปเน้น isolation ถ้ามีเวลาเหลือ
อืม อืม
อันนี้คือสำคัญนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีเวลาที่จะอยู่ยิม3-4 ชั่วโมงนะ
อืม
บางทีเรามาเรามีเวลาจำกัดนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องลงท่าหลักก่อน
อืม
เพราะว่าถ้าเราไม่มีเวลาเล่นท่ารองหรือ isolation อ่ะก็ไม่เป็นไร
แล้วถ้าเรามา ยิมแล้วเราวางโปรแกรมเรียบร้อยแบบเนี้ย มัน save เวลามากๆเลยนะ
ใช่
เออถ้าเรารู้ว่าเราต้องเล่นอะไรก่อนหลังเนาะ
อืม
ไหนเราลองยกตัวอย่างได้ไหมให้ชัดเจนสมมุติว่า วันนี้ เทนจะเล่น upper หรือ lower อะลองยกตัวอย่างให้ผู้ฟังฟังสักหนึ่ง session หน่อย ว่าเราเล่นอะไรบ้าง เอาโปรแกรมที่เทนเล่นเลยตอนนี้
อืมอ่ะถ้าอย่างโปรแกรม ขาที่ชอบเลยเข้ามาก็คือ warm up แล้วก็เปิดด้วยท่า squat เลย5เซต เป็น front squat ก็คือใช้ barbell load หนักๆ แล้วก็เล่น5เซตเซตละ8ทีอะไรเงี้ย ก็ถือว่าหนักมาก หลังจากนั้น squat เสร็จประมาณ10-15 นาทีก็จะไปเล่น ท่ารองก็คือ split squat เอาขาพาดที่มานั่งแล้วเราก็ squat ลงขาเดียว ถ้าใครเคยลองเล่นนะ มันเหนื่อยมากๆเลย
อืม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  แล้วอะไรต่อ สองท่าละ
ส่วนใหญ่เทนก็จะทำ superset นะ split squat ก็จะ superset กับแกนกลางลำตัว plank บ้าง ไปเล่น leg raise บ้างอะไรเงี้ยเล่นเล่นกล้ามเนื้อ
อืม
abs
อืม
อืม
ก็คือทำ dead ไม่ใช่ squat front squat ก่อน แล้วเทนต่อด้วยท่ารองทำซูเปอร์แต่ทำเป็น superset
superset
แล้วทำ superset กี่เซต
3เซต
โอเค
ก็คืออ่ะเล่น split squat 3เซตแล้วก็เล่นเล่นเสร็จแล้วก็ไปเล่น abs เลยทำอย่างนี้3รอบ
อืม
สลับกันไม่มีพักเลย
ทำไมถึงชอบ superset
ทำไมถึงชอบ superset เพราะว่ามันประหยัดเวลา แล้วก็เทนคิดว่าท่ารองอ่ะบางทีมันไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้น แล้วถ้าเราไม่ superset อ่ะเราจะพักนานเกินไป มันค่อนข้างเสียเวลานิดหนึ่ง <laughs> อืม
โอเค ก็คือจะเลือกท่าที่เหมือนได้ full body ไหมระดับหนึ่ง
นิดหนึ่ง
อืมก็คือสาม superset
ใช่
แล้วเทนจบด้วยอะไร
เทนก็จะมีท่ารองอีกท่าหนึ่งเนาะบางทีเล่นสองท่ารองเลยนะ เล่น split squat เสร็จ อีกท่าหนึ่งก็อาจจะเป็น single leg deadlift
อ่าฮะ
อะไรแบบเนี้ยเล่นกับดัมเบลแล้วก็อาจจะ superset กับ upper body ก็ได้ pull up ดึงคอก็ได้ แล้วแต่อารมณ์วันนั้น แล้วแต่โปรแกรมวันนั้น
อ่าฮะ
ประมาณนี้ แล้วสุดท้ายก็ถ้ามีเวลาเหลือก็จะจบด้วย cardio แบบไปเดิน stair master เบาๆอืม
โอเค ได้